ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณบาสนะครับที่บูธเศรษฐีนะครับ ซึ่งระหว่างถ่ายทำเมื่อกี้นี่มีลูกค้าจัดไปแล้วสองคันใช่ไหมครับ
ครับ
อยากจะให้คุณบาสเล่าให้ฟังว่าที่บูธเศรษฐีเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างและปกติจะอยู่ในรถหรือในกลุ่มรถอะไร
ครับผม
ครับ
ของเรารถทุกคันเราต้องคัดสภาพไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไมล์แท้ทุกคันครับผม
ครับผม
แล้วก็ segment ที่เราขายส่วนใหญ่แล้วก็คือรถยุโรปครับถ้าพูดง่ายๆแต่ก็
อืม
ถ้าเข้าไปลึกกว่าคือจะ unique เป็นบางคันจะมีรถที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่น
อ๋อ
ผมอยากจะอธิบายว่าบางครั้งอะรถบางคันมันไม่ได้ไมล์น้อยแต่เราขายไมล์จริงเราเห็นประวัติ service
อ๋อ
เราดูสภาพรถเป็นหลักดีกว่าขอให้รถไม่ชนไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมอะผมรับซื้อหมด
ครับ อ๋อ
เลยบางคันอาจจะดูไมล์แสนหนึ่งแสนกว่ามันมันก็รับได้
อ๋อ ใช่ ซึ่ง ซึ่งมันก็เป็นการใช้งานปกติของรถ
แต่มันก็ราคาก็จะถูกกว่าราคากลางตลาด
อ๋อราคาคุ้มค่าว่างั้น
ใช่ครับ
มีโปรโมชันอะไรให้กับคนดูบ้าง
ก็ผมมีดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็กับทางกรุงศรีนี่แหละครับผม
ครับ อา
แล้วก็ warranty ให้ สอง ปี เจ็ดหมื่น โล
โอ้โฮสอง
ก็ซื้อจากอี ดับเบิลยู กรุงศรีนี่ <laughs> ซื้อแถมให้ลูกค้า
โอ้โฮ เยี่ยมเลย ดีมากเลยครับถือว่าคุ้มค่า
ครับผมแล้วก็จะมีจะในงานนี่ผมจะให้ราคาพิเศษทุกคัน
พิเศษกว่านี้อีก
ใช่พิเศษกว่านี้อีกก็คือเข้ามานั่งคุยกันต่อราคาได้
เท่าที่เราเห็นเนี่ยนะ โอ
คุยราคากันได้ทุกคัน
้ เรียกว่ามาคุยกับคุณบาสได้เลยใครสนใจรถพรีเมียม
ใช่ครับผม ใช่
ตอนเนี้ยถ้าสมมุติลูกค้าจะมา
ครับ
มีคันไหนอยากแนะนำนี่พิเศษเลยแบบ
เดี๋ยวผม
ประเด็น
จะลองแนะนำคันนี้แล้วกัน อาจจะแบบคนยังไม่ค่อยเห็นเยอะ
โอ้โฮ ไม่ใช่ว่าไม่ได้เห็นเยอะในเรื่องของรถป้ายแดงนะ ไม่ค่อยได้เห็นที่มาอยู่ในบูธมือสอง
ใช่ครับ เป็นมือมือสอง ไม่ถึงรถป้ายแดงเห็นกันเยอะส่วนใหญ่พี่เห็นเบนซินแน่นอนเป็นตัว
ครับ อ๋อ
ห้าสิบห้า ที เอฟ เอส ไอ คันนี้มันได้เป็นตัว ห้าสิบ ที ดี ไอ ก็คือตัวดีเซล
อ้าวเหรอโอ้โฮอันนี้พิเศษพิพิเศษจริง
ใช่ครับอันนี้เป็นตัวดีเซลใช่
อันนี้พิเศษจริง ให้คุณบาสพาชมคันนี้หน่อยครับ
ได้ครับผม เป็นตัวดีเซลปกติรถใหม่มันออกประมาณ เจ็ด ล้านกว่า
โอ้โฮ
รถเกรย์ออก เจ็ด ล้านกว่าอยู่แล้วดีเซล
ครับ
อันนี้ผมตั้งแค่ สามเก้าเก้า
ซึ่ง save ไปได้แบบมหาศาลเลย
ก็ตีว่าเกือบครึ่งเดียวฮะ
แล้วก็เป็นรุ่นที่พิเศษกว่าคือเป็นตัวดีเซลถูกไหม
พิเศษ ตัวดีเซลแล้ว option เยอะมากๆ
เบาะเบอะโอ้โฮ ดียังไม่มีทรุดไม่มีปีกล้มเลยดีมากเลยอะครับ
ไม่มีสุด แล้วคันนี้ก็เท่ากับมีจอ
โอ้โฮ
สาม จอเลยเพราะจอกลางก็เป็น Virtual Cockpit
มีจอสามจออีก โอ้โฮ นี่ เจ็ดสามศูนย์ แอล
แอล ดี
แอล ดี M Sport หรูหรา Luxury เป็นรถที่
แล้วเป็นชุดแต่ง M รอบคัน
เอามีชุดแต่ง M ด้วย อ๋อ M Sport ทั้งคันด้วย
ใช่
เดี๋ยวขอดูข้างหลังหน่อยเพราะว่าคันนี้ข้างหลังเขาหรูหราใช่ไหมพี่บาสข้างหน้าคุณผมดูหน่อย
ได้ครับ ได้ครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับท่านประธาน
โอ้ โห ขอให้ได้เป็นจริงๆนะครับ ข้างในนะครับมันเรือยอชต์ชัดๆ คือดูเบาะดูอะไรแล้วเขาปรับไฟฟ้าได้ทั้งคันนะเนาะ
ใช่ปรับไฟฟ้ารอบคัน
เบาะไม่มีพับไม่มีย้วยเลย
ไม่ไม่
ขอโทษคันนี้วิ่งประมาณประมาณ
คันนี้ก็วิ่งไม่น้อยวิ่งแสนสอง แต่อย่างที่ผมบอกรถส่วนใหญ่อะดีเซลอะมันจะเป็นรถที่คนซื้อมาจะใช้เยอะหน่อย
อืม ใช่เยี่ยมเลย
ไม่แต่ถ้าอยากได้ไมล์น้อยเราก็มีนะ ไม่ใช่มีแต่รถไมล์เยอะ
ใช่ จริงๆจริงๆอะมีหลากหลาย แต่พี่เขาโชว์ให้ดูก่อนว่าขนาดมาเยอะเขายังสภาพปิ๊งขนาดนี้นะครับ
โชว์ให้ดู ใช่ ใช่ฮะ
โอ้โห พี่บาสพี่บาสรถพี่สวยมาก โอ้โหงี้ต้องขอขอบคุณพี่บาสมากเลยสำหรับพามาดูรถ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ไม่ไม่ถือว่าไม่ลึกแต่ว่าสภาพดี
ใช่
คือแบบแปลกใจอ่ะนะครับ แล้วก็ใครสนใจก็มาที่
รถเศรษฐีครับผม
รถเศรษฐีขายไปได้แล้วสองคัน
จะมา จะมาที่งานนี้ก็ได้ครับที่
ครับ
Used Car Show อยู่ด้านหลัง
ครับ
Challenger เนี่ยฮะ
ครับ ใครที่แบบว่าไม่พร้อมนะ แต่ว่ากรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทครับ
พร้อมสตาร์ทครับ
ขอบคุณคุณบาสมากสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่บอยที่ ที พี เอ็ม Motor สวัสดีครับพี่บอยคัรับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ช้างครับ
อยากจะให้ช่วยแนะนำว่าคนที่มางาน Used Car เนี่ย ถ้าเกิดจะมา ที พี เอ็ม Motor เนี่ย มีรถรุ่นไหนแนะนำและมีโปรโมชั่นมีอะไรเด็ดๆ ฝากได้เลยครับ
ครับปีนี้นะครับ ที พี เอ็ม Motor กับ ที พี เอ็ม Premium Used Car นะครับ เราระดมกองทัพรถยนต์ Premium Car นะครับ
ครับ
มาอย่างเต็มพิกัดไม่ว่าจะเป็น Luxury Car Sport Car Super Car นะครับ ที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ หมุนเวียน rotate กันเกือบ สองร้อย คัน
มีรุ่นไหนที่จะเน้นๆแบบแนะนำเป็นพิเศษบ้างดีกว่า
อ่า
เพราะว่ามีรถพรีเมียมหลายคันมากผมเลือกไม่ถูกเลย ให้พี่บอยช่วยแนะนำ
อ่าโอเคพอมาตรง Used Like New แล้วหรือว่ามาตรง ที พี เอ็ม
ครับ
Premium Used Car แล้วต้องมาถามหารถอยู่หนึ่งยี่ห้อครับ
ครับ ครับ
คือยี่ห้อเบลเล่
โอ้โห
อ่าซึ่งวันนี้เบลเล่เนี่ย เราได้รถแบบสวยๆ สดๆ มาเลยจาก เอ ไอ เอส
อ๋อ
Auto Service นะครับ
ไม่ไหวแล้วอดใจไม่ไหวอยากเห็นรถนะครับ
อาจจะไม่ไหวแล้ว อย่ารถ
สวยๆ
รถสวยๆ ต้องคู่กับคนสวยๆ
รถสวยๆ
เดี๋ยวให้น้องสาวพาไปดูเลยครับ
ใช่ครับ ครับครับครับขอบคุณครับพี่บอย
สำหรับคันนี้ Bentley Bentayga ตัวนี้เรียกว่าเหมือนบ้านบ้านหรูพรีเมียมอยู่ในคันนี้เลย
คฤหาสน์เคลื่อนที่
คฤหาสน์เคลื่อนที่ใช่ค่ะเพราะว่าคันนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นสีพิเศษด้วยสี
อ่าคันนี้
Percus Bronze
อืม
อ่ะฮะตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ
ครับ
ทำความเร็วศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเพียงแค่ สี่จุดหนึ่ง วินาที ไมล์เนี่ยอยู่แค่ สามหมื่นสี่พัน กิโลแค่นั้น ราคาป้ายแดงเนี่ยคันนี้อยู่ที่
ครับ
ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านบาทแต่สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจมาจองรถวันนี้
อืม
ท่านสามารถจับจองได้ในราคาเพียง สิบสามจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้น
โอ้โหประหยัดเป็นล้านอีกแล้วครับท่าน
เรียกว่าเป็น สิบ กว่าล้านเลยค่ะ
<laughs> สิบกว่าล้านเลยนะครับ ใครสนใจคุณสามีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจมาจองรถในงานนะคะ เพียงใช้บัตรประชาชนใบเดียว อนุมัติง่ายภายใน สามสิบ นาทีแล้วขับรถกลับบ้านไปได้เลย
โอ้โห ไวมาก
ไวมาก
ก็
สำหรับคนที่รีบใช้รถรีบใช้จริงๆวันนี้มาได้เลยค่ะที่
มาได้
ที พี เอ็ม Motor
โอ้โห เรียกได้ว่าถ้าสนใจรถหรู สภาพดี ราคาคุ้มค่าต้องมาที่
ที พี เอ็ม Motor ค่ะ
อ่า ติดต่อคุณสาหรือคุณบอยเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับผม และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ คุณสาสวัสดีครั
ได้สวัสดีคะ
บ ผมไปดูรถ่ต่ออีกแล้ว ผมชอบดูคนคันนี้มากเลย
ได้ค่ะ
ถูกใจคันไหนนะครับ ก็ขอสินเชื่อกรุงศรียูสคาร์ในงาน แล้วขับรถกลับบ้านได้เลย พร้อมรับของกำนัลมูลค่ากว่า สี่พันสองร้อย บาทได้ด้วยครับ
กรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท